อ้าวแป๋ง เดี๋ยวจ่ายตังค์ จ่ายตังค์เร็วให้อาหารกระต่ายกัน
เอาแปงให้ตังค์ลูก
อ่าจ่ายตังค์ไปแป๋งจ่ายตังค์ไปอ่าจ่ายตังค์สิลูกเออไป ให้อาหารตายกันให้อาหารตายกัน อ่าเดี๋ยวมามา
มาแล้วเนี่ย
อ่ะฉีกออกฉีกออก
มามา
ฉีกออก ฉีกออกฉีกออก
อุ้ยหนีแกหนีแก
อืมนี่นะนี่อย่างนี้จะไม่กลัว อ่ะถือดีๆ อ่ะค่อยๆให้ค่อยๆให้ ค่อยๆให้ค่อยๆให้เออแบ่งๆกันอย่าให้ตัวเดียวให้หลายๆตัว ไปให้ตัวอื่นบ้างให้ตัวอื่นบ้างไป เดินไปให้ตัวอื่นบ้างเนี่ยนะ ไหนไปดูดิไปเดินตัวอื่นหน่อยตัวอื่นดิ ให้ตัวไหนเออไปเดินไปเอาให้เดินไปให้ อ่ะเดินไปให้สิ อ่ะเรียกมาเรียกมา เออโอเค อ่ะไปตัวอื่นตัวอื่นอีกเอาให้ตัวอื่นบ้าง เนี่ยนะ
นี่นี่นี่
โอ้ยจะ
นี่นี่นี่
จะ จะเหยียบจะเหยียบกันไปอ่ะตัวไหนอีกไปตัวไหนอีก
อืม
ไปฝั่งโน้นบ้างฝั่งโน้นก็มี ตัวอื่นก็มีไปเนี่ย
ขาว
เอาตัวที่ยังไม่มีกินน่ะ เอาตัวอื่นแต่เดินไปนู่นน่ะตัวฝั่งโน้นก็มี
เอาอันไหนที่ตัวเวลาที่
นู่นน่ะน่ะตัวนั้นยังไม่ได้กินเลย อ่าใช่ใช่เอาให้มันดิมันนอนอยู่น่ะ เอาให้สิมันนอนอยู่เอาเร็ว เอาเดิน เอาเอา เอา อันเนี้ยมันกินอยู่มันกินอยู่
แล้วบอก
โอ้ยนอนดูกระต่ายลุง
อ่ะ
ไอ้ตามนี่
อ่ะเอาเลยเอาวางวางอ่าวางให้มันวางให้มัน
ตามนี่ตามนี่
อ่ะตัวไหนอีกตัวไหนอีก
ตามนี่ตามนี่
อ่ะตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่นเอาให้ตัวอื่นบ้าง
แล้วบ๊ายบายน้องกระต่าย
อ่ะตัวอื่นบ้างนู่นน่ะตัวเยอะแยะเลย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อ่ะอ่าตัวนั้น
มาเนี่ยมาเนี่ย
อ่ะวางวางวางดิเนี่ย
เฮ้ย
อยู่เฉยอยู่เฉยนี่นี่เนี่ยไปหยิบมาใหม่สิ
ตามมา นี่
อ่ะเอาให้ตัวนี้เอาให้ตัวนี้ อ่ะให้เออเออ
แย่งกันมันแย่งกัน
นั่นน่ะ นั่นน่ะแบ่งกันมันแย่งกันมันแย่งกัน มันแย่งกันเอาแล้วให้ตัวไหนอีก
เดี๋ยวหน้ามันเนี่ยมันเนี่ย
เออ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 
ไง เออหนูก็
อะ อะไรนะ
มาเรียกมาเรียก
อ่ะเรียกมันเรียกมัน
เรียกเรียก
เรียกมัน นั่นนะ
นี่เลย นี่นี่
ให้ให้ยื่นยื่นโอเคเก่งมากเลย
นี่ ตามไปเลยเอาตามไปเลยเอาละ
หมดแล้วไปหมดแล้วก็พอไป